ตรงไปตรงไป โอเคครับผม ครับคืออย่างนี้นะฮะเราก็จะลองขับให้ดูนะครับว่าคันนี้จะเป็นยังไงนะการทรงตัวของเขานะครับ เพราะว่ารถ การล้มนี่นะครับที่เราทำมาเนี่ย เวลาเราเข้าโค้งหรือว่าเลี้ยวแคบๆนี่มันต้องช้านิดนึงนะครับเพราะว่ามันมีล้อค้ำไว้นะครับ มีล้อค้ำไว้เนี่ยอย่างอย่างสี่แยกอย่างเงี้ยนะเวลาเราเลี้ยวเนี่ยต้องช้านิดหนึ่งนะฮะ แต่พูดถึงเอียงตัวไปกับเขาได้ไหมได้ครับเพราะว่ามันมันมีสปริงนะฮะมันมีโชคอัพนะครับ แต่ว่ามันได้ไม่เยอะมากเท่าไหร่นะฮะ เร็วกว่านี้หน่อย เร็วๆเลยเออ โอเคนะครับตรงไปเลย เวลา เข้าโค้งเราก็ซัดได้นะครับแต่ว่าเราเอียงตัวไปกับเขาได้นะฮะเราก็ดูว่าจังหวะรถเราเนี่ยมัน มันจะแหกโค้งไหมนะฮะไม่ใช่ว่าเราจะขับอัดอย่างเดียวว่าให้รถแหกโค้งก็ไม่ได้นะครับรถพวกนี้มัน มันให้ต้องเข้าใจว่ามันมันเอียงตัวไปกับรถนี่ได้อยู่แต่ว่าได้น้อยนะไม่ได้เยอะเหมือนรถเปล่าๆนะครับ ร้อน ซัดเลยเข้าโค้งเลยและเอียงตัวไปด้วยนะ โอเคโอเคงอนโอเคงอน กลับรถจอดหลังรถสไลด์เลย